สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JK เกษตรฟาร์มนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ พาท่านผู้ชมไปชมพัฒนาการลูกสาว KF31 นะครับเกิดจาก ลูก cy096 ครับ CY บวก KF31 นะครับนี่พัฒนาการ 2 เดือนกว่าครับดูครับ โอ้กินนมดีมากครับ นี่นะครับ พัฒนาการครับ CY บวก KF31 ดูครับ นี่ ท่านใดที่มีลูก CY ครับนี่ ใส่กับ KF31 เนื้อหนังบึกๆเลยครับตัวนี้ เนื้อหนังบวกเนื้อหนังครับ เรียกว่าทำได้ดีครับ สวยงามเลยครับตัวนี้ เป็นลูกแรกด้วยครับ แม่เลือด50โลก 75% เลยครับนี่ F1 F2 ครับแต่ยังไม่ตีแบนครับ สายพัฒนาครับท่านใดที่เข้าแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง JK เกษตรฟาร์มด้วยนะครับ แวะมาชมวัวงามครับวัวงามสวยๆน่าจะ ตื่นๆหน่อยครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ เพจ JK เกษตรฟาร์มด้วยครับ ก็เอาใจสายพัฒนาครับเป็นแนวทางเป็น guideline ในการพัฒนาสายพันธุ์วัวครับ นี่ก็แลกเปลี่ยนความรู้กันเข้ามาได้นะครับ ดูนี่ลูกนี้ดีกับแม่ครับดูครับ พัฒนายังไงก็ได้ครับให้ลูกดีกว่าแม่นะครับ นี่ตัวนี้ครับโครงสร้างดีความลึกเนื้อหนังครับมาดีมากครับตัวนี้ โอ้สายน้ำนมโลกซีวายนี่ น้ำนมดีมากครับน้ำนม เป็นพันธุกรรม ที่ น้ำนม ดีอีกตัวหนึ่งครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็มีข้อมูลดีๆแบ่งปันให้ท่านผู้ชมได้ ดูได้ฟังนะครับก็แลกเปลี่ยนความรู้กันเข้ามาได้ครับ สวัสดีครับ